สวัสดีครับ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแล้ว วันนี้เราไปไหนกันลูกไปไหน วันนี้นะครับเราก็จะพาแม่แป้นเราไปชั่งน้ำหนักกันอีกอีกเชือกหนึ่งนะ หลังที่เราให้แพออสไปชั่งน้ำหนักเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นคิวของแม่แป้นเรานะแป้นอย่าเล่นลูก มา อย่าเล่นฝุ่น โอเคนะครับ เราจะพาเขาไปชั่งน้ำหนักมาลุ้นดูกันนะว่าแป้นเราจะหนักเท่าไหร่กันนะครับว่าจะเพิ่มน้ำหนักเขาจะเพิ่มหรือว่าลดลงนะครับผมนะ แป้นไปชั่งน้ำหนักนะ เข้าใจไหม นะกินเยอะเปล่าเนี่ย กินเยอะไหมเช้านี้กินเยอะไหม ฮะ โอ้โหนะต้องบอกว่าเช้านี้ยัง กินหญ้าให้มัดเดียวนะไม่มีเวลาไปกิน เราก็ต้องไปชั่งน้ำหนักอีกนะครับ นี่ อ่ะมีรางวัลให้นะคะ นะสวัสดี เอฟ ซี หน่อยลูกสวัสดีค่ะ เอฟ ซี หน่อยบนหน่อยสวัสดี เอฟ ซี หน่อยค่ะ เอฟ ซี สบายดีหรือเปล่าถ่าย เอฟ ซี หน่อยดิ มาเที่ยวหาแป้นบ้างนะคะ อ่ะนี่นะครับ อันนี้จะเป็นหน่วย เอ่อ หน่วยกิ่งไม้ที่มันตกนะ ลืมชื่อไปแล้วนะฮะนี่ หวานนะครับจะหวานมากนะอร่อยไหม อร่อยไหมลูก นะ อร่อยเหรอคะ โอเคนะครับ เราจะพาแป้นเราไปชั่งน้ำหนักก็ อีกไกลอยู่นะครับ กว่าจะไปถึงก็อีกไกลอยู่นะครับ เราก็ให้ออสชั่งน้ำหนักแต่เช้าไปแล้วนะครับ แป้นเราก็จะชั่งต่อนะครับผมนี่นะอาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก่อนจะไปชั่งน้ำหนักนะ ดื่มน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาทิ้งทำไมจับดีลูก โอเคนะครับ เดินทางต่อนะครับผม นี่นะ เพื่อนๆก็ชั่งกันหมดแล้วนะครับ เหลือแต่แป้นเราน่าจะตัวสุดท้ายเลยนะครับ ตอนนี้นะ หิวอีกแล้วเหรอ ลูกหิวยัง หิวเหรอ อ๋ออ่ะบนหน่อยเร็ว อ่ะบนหน่อย เอาดิเหรอหยุดกันลูก นี่นะหิว นะ มีน้ำเพชรมาด้วยนะด้านหลังนะแป้นนะบน เออนั่นไงพี่หวังนะเออหวังนะครับผม เราไปชั่งน้ำหนักกันนะ โอเค เดินตามกันไปเรื่อยๆนะครับผมค่อยๆไป ไม่รีบนะครับผมวันนี้นะมาแป้นมา เร็ว สวัสดีด้วยนะครับผม อากาศก็หมอกควันเยอะเหมือนเดิมนะภาคเหนือของเรา ยังไม่หายสักทีนะครับ นี่เราก็มีรางวัลให้แป้นเราไปเรื่อยๆนะจะเป็นหน่วยไม้นะครับ ที่เก็บ ข้างทางนี่แหละนะครับ ตอนที่เราเดิน ตรงบริเวณเนสซอรี่นะครับ ที่ปางเรามีเยอะนะหน่วยแบบนี้เพราะว่ามันจะเป็นต้นพุทราหรือเปล่านะไม่รู้นะ ต้นนี้เยอะนะจะมีดอกนะครับ ช่วงหน้าร้อนอย่างนี้นะ แป้นหิวหรือยัง สวัสดี เอฟ ซี นะลูกสวัสดีค่ะก่อน แป้นสบายดีไหม สบายดีเนาะ โอเคบนไอ <laughs> ไปลูกไป โอเคนะครับตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงตาชั่งแล้วนะครับผม นี่ข้างหลังจะเป็นน้ำเพชรนะ หวังของเรานะครับผมนี่นะแป้นนะเร็ว
เอาพุ่งตาเอาไว้
มาเนี่ยเร็ว โอ้โหนะครับตอนนี้เราก็ ตาชั่งเราตรงไหนเอ่ย โอ้โหมีรถนะรถเข้ามาด้วย โอเคนะครับนี่ฮะ เดินทางกัน รถรถใหญ่มา ทางนี้ลูก มาเลยครับ <laughs> หลบหน่อยนี่มาเร็ว หลบหลบหน่อยหลบหน่อย อะไรเหรอ อย่ามาอย่าเอาแย่เขาอ่ะ เฮ้ย วางลง ไป เดี๋ยวลง <laughs> ขโมยหญ้าเขาอีกแล้วนะ มีการขโมยเกิดขึ้น โอเคมาดูช้างกันหน่อยนะครับ นี่นะครับแม่แป้นเรานะครับตอนนี้ก็เดินทาง ไปชั่งน้ำหนักกันนะครับผมนู่นตาชั่งอยู่ฝั่งนู้นนะ ทุกคน นี่ก็จะเป็นแสงพลอย แสงพลอยนะน้ำหนักเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่
สามสี่ห้าห้า
ฮะ
สามสิบห้า
สามห้าเหรอ
สามสามสี่ห้าห้า
สามสี่ห้าอะไรวะแป้นมาถอยมาเฮ้ ขึ้นไปเอา เอา <laughs> จัดระเบียบหน่อยมาเร็วมาขึ้นมาถอยถอย ถอยถอยเออเฮาโอ้โหรู้เรื่องเลยนะเฮา
คอควายค่ะ เอา
เฮา โอ้โห ดูดินิ่งมาก ถอยแป้นถอยก่อน น้ำหนักเท่าไหร่นะครับดูนะฮะ น้ำหนักสองพัน
นี่ก่อน
สองพันสามร้อย
สองพันสาม
ถอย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 ก่อนลูกถอยก่อนถอยก่อนค่ะถอยนะ
เลย
ถอยเร็วถอยอ่ะ นี่ฮะตาชั่งเรียบร้อยนะครับผม สองพันสามร้อยนะครับกิโล อ่าสองพันสามร้อยกิโลด้วย นี่นะฮะ
คอมันนิ่ง
โอเคนะครับขึ้นง่ายมากเลยนะครับ <laughs> ไปลงไป ลงไปไป เดี๋ยวให้น้ำเพชรขึ้นก่อนไป
น้ำเพชร
ขึ้นไป ไปหน้าวุ่นไปวุ่น ไป นั่นมันไม่ยอมไปไป ไปด้วยกันไปเร็วไป
ไป
อ่ะนี่น้ำเพชรนะครับผม ดูน้ำเพชรจะหนักเท่าไหร่นะ มานี่ถอยเป็น
มาเนี่ย
น่าจะร้อยกว่าพันกว่านะครับน้ำเพชรเรา แป้นเราบางอีกแล้ว บางกล้องอีกแล้วนะครับผม เพื่อนเขาหน่อยครับเดี๋ยวน้ำเพชร พันหกหกสิบนะครับน้ำเพชรเราครับหนักนะครับผม ก็ประมาณพันหกควานลบควานออกก็ประมาณ พันหก
พันหกนั่นแหละ
พันหกควานหนักเท่าไหร่นะเนี่ย
หกเจ็ด
หกสิบเจ็ดอ่าพันหกนะครับโอเค อ่าลบน้ำหนักของควานออกไปแป้นพอแล้วมานี่มาเร็ว มาเร็ว bye bye หน่อย bye bye หมอ bye bye หน่อยค่ะ ไป มานี่มาเร็ว หิวนะครับ คุณหมอก็นี่ bye bye บน bye bye หน่อยเร็ว bye bye หน่อยเร็ว มานี่มาเร็ว แป้นมาไป bye bye หน่อยค่ะ bye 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 หน่อย bye คุณหมอยัง bye ยัง bye bye จ้า มาเร็วมาเร็วไป แป้นมา แป้น หิวอะไปเร็วไป bye bye แล้วไปไปกลับบ้านกัน นี่โอ้หนักนะเนี่ย ขึ้นหนึ่งร้อยโลแน่ เมื่อก่อน สองพันสองร้อย นะครับวันนี้ขึ้นเป็นหนึ่งร้อยกิโล สองพันสามร้อย นะครับผมแป้นเราไปแป้นไป มาถูไถตรงพี่ออสอีกละตรงนี้ก็พี่ออสเมื่อ เช้าก็ถูตรงนี้นะครับดูแป้นเรามาเสริมต่ออีกละ <laughs> โอเคนะครับผมนี่ก็จะเป็นแป้นเรานะครับน้ำหนักวันนี้ก็ สองพันสามร้อย กิโลนะครับโดยน้ำหนักของแป้นเรานะครับ โดยเฉลี่ยแล้วน้ำหนักก็เพิ่มไปหนึ่งร้อยกิโลนะครับผม ถือว่าอ้วนขึ้นมานะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วนะครับ ถูอยู่นะถูถูอยู่นะ โอเคไปนะครับ โอเคไปแล้วนะครับผมยังไงก็อย่าลืมครับกดติดตามกันนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีนะครับ เดินทางกลับแล้วนะครับกลับอย่างเร็วนะครับทุกคน <laughs> โอเคครับสวัสดีนะครับ